สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับโคบานฟาร์มอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับอาหารด็อกเตอร์ศูนย์สองสองสีส้มนะครับวัวแม่พันธุ์ไม่มีน้ำนมต้องกินด็อกเตอร์ศูนย์สองสองนะครับ เรามีจัดส่งกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้มีคิวขึ้นภาคเหนือครับสามร้อยสิบกระสอบนะครับ ช่วงบ่ายน่าจะเป็นโคขุนนะครับ ขึ้นที่แม่สอดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่มีความประสงค์อยากที่จะทดลองอาหารด็อกเตอร์นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่โคบานฟาร์มเพจโคบานฟาร์มนะครับ และตัวแทนทุกตัวแทนทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดรับตัวแทนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ที่จะมาเป็นตัวแทนของอาหารด็อกเตอร์ของเรานะครับ นโยบายของเราง่าย ๆครับทำอาหารออกมาให้ดีให้ลูกค้าซื้อไปแล้วใช้ซ้ำให้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ แม่พันธุ์ท่านใดไม่มีน้ำนม หรือวัวนมตัวไหนอยากจะกระตุ้นน้ำนมนะครับ ต้องด็อกเตอร์ศูนย์สองสองกระสอบสีส้มเท่านั้นนะครับ